โอ้ว้าวระเบิดเป็นช็อกโกแลตเจ๋งไปเลย โอ้ว้าว งั้นเธอเป็นคนแรกนะ ฉันเห็นด้วย โอ้ว้าวลูกแมวน่ารักจังเลย
Wow!
มานี่มาเจ้าตัวน้อย ใช่แล้วมันทำมาจากช็อกโกแลตโชคดีจังเลย เดี๋ยวก่อนนะแล้วเธอได้อะไรอะ มันมาดูกัน โอ้น่ารักจังเลยมันคือลูกแมวของจริงวิเศษมาก เด็กดี ฉันรักแกแล้วนะเนี่ย เธอโชคดีจัง ขอฉันจับหน่อยนะเอามือออกไปเลยนะลูกแมวของฉัน อย่ายุ่งโอ้อะไรกันยายขี้งกเอ้ย แต่ว่าฉันไม่ลูกแมวเป็นช็อกโกแลตนะ เธอกำลังทำอะไรนะ อย่ากินต่อหน้าลูกน้อยของฉันนะไม่ นี่มันโหดร้ายสุดๆอย่ามองนะ โอ้มันนี่แหละฉันจะกินแก อร่อยมากๆ เฮ้ยเจ้าหนูแกจะไปไหน ช่วยด้วย โอ้ ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว แม่จ๋าอุ๊ย ต้องอย่างนี้สิเลิกมาช็อกโกแลตเป็นของฉันแล้ว ใครก็ได้ ช่วยฉันด้วย คำสุดท้าย ย้ำ เป็นยังไงบ้างเด็กดี ฉันคิดว่าพอแล้วล่ะไม่ต้องกลัวนะฉันจะไม่กินแกแล้ว นั่นมันแมวจริงๆใช่ไหม ฉันไม่เคยคิดเลยมันจะทำแบบนั้นได้ อย่าเข้าใกล้ฉันนะ ว้าวนี่มันมือไอรอนแมน สุดยอด มือเท่ามือฉันเลย นี่บริตนี่ดูสิ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้บูม โอ้โหทรงพลังมากเธอชอบมันไหม เอ้ยไม่ใช่ที่หน้าฉัน ช่วยด้วยแล้วมันอยู่ยังไงอะ โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุนะ ใช่ โอ้งั้นมาของฉันคือช็อกโกแลตใช่ไหม ใช่แล้วเจ๋ง ฉันได้มือไอรอนแมนทำมาจากช็อกโกแลต วิเศษ โอ้โหแถมยังมีลูกกวาดอีกด้วยตรงนี้ เจ๋ง อันหนึ่งแล้วก็อันที่สอง ระวังให้ดีข้างหน้าของเธอคือไอรอนเลดี้ฉันไม่เคยล้อเล่นนะเจ๋งเอาล่ะได้เวลาถอดมือไอรอนแมนแล้ว โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห พระเจ้า ฉันขึ้นมาสูงจังเลย ที่นี่มีแค่ฉันและเธอที่รัก โอ้พระเจ้า ใครก็ได้ช่วยฉันทีไอ้มืองอกไปนะ คนเหล็กประหลาด โอ้ นี่มันสุดยอดมาก10 เต็ม 10อะไร ลงจอดแล้ว สวัสดีอลิสเธอโอเคไหม มือนี่มันคือคำสาปชัดๆ ฉันรอไม่ไหวแล้วมาเปิดกันเถอะ นี่มันคือไดร์เป่าผมเหรอ แล้วมันทำงานไหมอะ น่าสงสัยจัง แต่ว่าฉันได้กลิ่นช็อกโกแลต ใช่ฉันพูดถูกฉันได้ช็อกโกแลตแสนอร่อย โอ้โหเจ๋งไปเลย แล้วฉันได้อะไร ช็อกโกแลตเหรอไม่ใช่อ่ะ ดูเหมือนไดร์เป่าผมธรรมดา โอ้ลมแรงแล้วก็เย็นมากเลยต้องรีบปิดมันเดี๋ยวนี้ ใช่ดีกว่าถ้าเราไม่ใช้ไดร์เป่าผมเครื่องนี้ นั่นมันตลกมากอะเธอจะได้เห็นผมตัวเองนะเธอไม่ควรหัวเราะเพื่อนแบบนั้นเธอยังจะมีความสุขอยู่ไหมถ้าเจอโหมดร้อน เป็นไงล่ะคอยดู ไม่นะช็อกโกแลตของฉันมันละลายติดแก้มเลยบริตนี่หยุดนะปิดมันเดี๋ยวนี้ ก็ได้ปิดก็ปิด แต่ว่าเธอตลกมากอะ โอ้ไม่นะสกปรกหมดเลยอะ สมน้ำหน้า เอามานี่ฉันต้องการโหมดเย็น โอ้เย็นสบายดีจัง เดี๋ยวช็อกโกแลตจะแข็งตัวและกลายเป็นขนมแสนอร่อยชิ้นใหม่ โอ้คิดได้ไงอะ ดูนี่สิเธอชอบไอศครีมช็อกโกแลตของฉันไหม นี่มันไม่ยุติธรรมเลย จากไดร์เป่าผมไม่มีประโยชน์เนี่ยนะ โอ้ว้าวเธอคิดมีอะไรอลิสเธอดูก่อนสิ ข้าวโพดเน่างั้นเหรอ โอ้ไม่มันคือช็อกโกแลต วิเศษมากอลิสกินได้น่าอร่อยจังฉันก็อยากกินเหมือนกัน แล้วฉันได้อะไรมาดูกัน มันคือข้าวโพดธรรมดาก็ไม่เลว มาลองกัน จะให้บอกว่าอร่อยก็ไม่ได้อะ แต่จะทำยังไงดีนะ ไอเดีย ฉันจะเอาข้าวโพดไปเข้าไมโครเวฟมันจะกลายเป็นป๊อปคอร์น เปิดเครื่องแล้วก็รอ โอ้โห นี่มันระเบิดแรงมาก หวังว่าจะไม่ระเบิดนะ โอ้หยุดแล้วดูเหมือนจะได้ ว้าวไม่อยากจะเชื่อ ป๊อปคอร์นเยอะมาก ฉันคืออัจฉริยะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วลาก่อนไมโครเวฟ ตอนนี้จะกินอย่างมีความสุข ฉันก็มีไอเดียเหมือนกัน ถ้าเอาไม้เสียบสั่งข้าวโพด แล้วก็เผานิดหน่อย โอ้เจ๋งมากลุยเลย โอ้ใช่สวยมากเลยน่ากินสุดๆแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงในแม่พิมพ์แล้วจะกลายเป็นของอร่อยๆเรียบร้อย เธอคิดจะทำอะไรนะอลิส มันดูแปลกๆเธอไม่ต้องเข้าใจอะไรหรอกมันต้องออกมาอร่อยเกินบรรยาย และตอนนี้ฉันต้องการสเปรย์แช่แข็ง งดงาม พร้อมแล้ว และสิ่งที่ฉันทำก็คือลูกบอลช็อกโกแลตแสนอร่อยนั่นเอง อร่อยมาก ตอนนี้ฉันเทมันทั้งหมดลงในถังแล้วก็มาอร่อยกัน เป็นไง นี่คือมอลทิเซอร์ที่ฉันคิดขึ้นมาเอง โอ้คิดได้ยังไงเนี่ย อยากลองป๊อปคอร์นของฉันไหม เอาไปสิลองกิน ขอบคุณนะบริตนี่ ขนมชิ้นใหม่ งั้นเธอก่อนนะ ได้เลย อ๋อ มันคือกระบองเพชรเหรอ ไม่เจ๋งสักนิดหนามเยอะมาก แต่ว่ามันไม่คมเลย อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วมันทำมาจากช็อกโกแลต ทั้งหมดเลย นี่มันอร่อยมากๆแล้วก็นุ่มด้วย งั้นแปลว่าถ้าฉันได้ช็อกโกแลต เธอได้กระบองเพชรของจริงนะสิ อะไรอะไม่เอานะฉันไม่อยากกินนะ เร็วเข้าเร็วเข้า ก็ได้เป็นไงเป็นกัน เธอพูดถูกอะไม่ โอ๊ยเจ็บจัง หนามจริงๆนิ้วน่าสงสารของฉัน โอ้ ใช่แล้วดูเหมือนฉันนึกไอเดียดีๆได้ เราแค่ต้องสวมถุงมือก่อน แล้วหนามก็ไม่เป็นปัญหา ต่อไปฉันจะคั้นน้ำออกมาจากกระบองเพชร บีบใส่แก้ว แบบนี้แหละ ลาก่อนเปลือกที่แหลมคม ฉันไม่ต้องการแกอีกต่อไป โอ้ ช่วยด้วยมือของฉันเต็มไปด้วยหนามมันเจ็บมากเลย โอ๊ย อ้ายบริตนี่อ้าย โทษทีนะลิสแต่ว่าฉันแค่อยากช่วยอะโอ้กระบองเพชรนี่ แต่ว่าได้เวลาของฉันตกแต่งช็อกโกแลตของฉันแล้ว น้ำเชื่อมช็อกโกแลต และก็มัชเมลโล่ต้องเหมาะมากแน่ๆ ดูสิออกมาไม่เลวเลย และสิ่งสำคัญคือมันอร่อยมากๆ แต่ตอนนี้ฉันได้ดื่มน้ำกระบองเพชร โอ้ยมือดูไม่ดีเท่าไหร่ แต่ช่างเถอะ มาชนแก้วกันเพื่อความโชคดีบริตนี่ มาเลย ฮูเร่กินให้อร่อยนะ ฉันชอบมัน ของฉันก็ไม่เลว เดี๋ยวก่อน ไม่ นี่มันฝันร้ายชัดๆ จะอ้วกอะ โอ้ น่าสงสารจังเลยอลิส โอ้ อะไรกันเนี่ย เคทได้เครื่องดื่มรสหมากฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้า แล้วคนอื่นล่ะ แซกได้โคล่าอร่อยเสมอเลย และเอมม่าได้อะไร โอ้โห มันคือมิลค์เชคสนิเกอร์สเจ๋ง ทุกคนรีบมาลองกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นพวกเธอต้องเลือกการ์ดก่อนนะ เอาล่ะ มาเปิดกันเลย แซก ได้อะไร ฉันได้กินเร็วเจ๋งๆนะ แล้วฉันได้ โอ้ฉันได้กินแบบปกติ ส่วนฉันได้ช้าที่สุดเลย แต่อย่างน้อยก็สนุกกว่าเพื่อนนะ นี่มันเยี่ยมมาก เอาล่ะทุกคนต่างมีความสุขนั้นไปดื่มกันเลย และใครจะเริ่ม เคทเธอได้ช้ามากนะ เพราะงั้นเธอเป็นคนแรกเลยละกัน หมากฝรั่งเต็มขวดเลยอะ ต้องรีบลองแล้ว ฉันจำได้ว่าต้องกินช้าๆ โอ้โห ดูนั่นสิ ต้องเป่าลูกโป่งแล้ว โอ้มันแตก ฉันชอบกินช้าๆมากนะ มันผ่อนคลายด้วย ฉันอยากกินมากกว่านี้อีก และตอนนี้ก็อยากเป่าลูกโป่งใหญ่ๆด้วย ดูนะพวกเธอ โอ้ เจ๋งจังเลยอะ เอาล่ะ หมดแล้ว เริ่มดื่มของตัวเองได้แล้วล่ะ เยี่ยมเลย งั้นฉันขอต่อ ฉันมีมิลค์เชค และมันก็รสชาติอร่อยมากด้วยเป็นสนิกเกอร์ส เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ลองแบบนี้เลยนะ ด้วยความเร็วปานกลาง แล้วฉันก็ตกแต่งมิลค์เชคด้วยวิปครีม แล้วก็ช็อกโกแลตอีกด้วย ดูสิมันน่ากินมากๆ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาลอง หวานอร่อย เหมือนดื่มสนิกเกอร์สแท่งแบบเหลวเลยอะ แล้วก็อร่อยมากด้วย ฉันอยากกินให้หมดเลย ฉันว่าต้องกินได้เร็วกว่าเคสด้วย ดูสิ เฮ้ยเอมม่าเธอมีหนวดด้วยอะเธอตลกมากเลย อะไรนะหนวดเหรอมันก็แค่วิปครีมนะ เป็นหนวดที่อร่อยด้วย แสหยุดหัวเราะดื่มโค้กสักทีเถอะ อ๋อฉันต้องดื่มมันเร็วๆ แต่ต้องทำยังไงให้เร็วที่สุดล่ะ มีไอเดียแล้วด้วย โคลากับเมนทอสทำให้ฉันดื่มได้เร็วขึ้นแน่นอน ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโยนเมนทอสลงไปในโค้ก ตอนนี้ต้องดื่มให้เร็วที่สุด ตอนนี้มันกำลังพุ่งอยู่ โอ้ยแซกระวังหน่อยสิ ฉันเปียกหมดแล้วเนี่ย เอาล่ะ เห็นไหม ฉันกินได้เร็วมาก โอ้ โทษทีนะ โอ้โห มันดูเหมือนขนมที่เปรี้ยวๆหวานๆเลยนะ พวกเธอพร้อมกันหรือยัง ก่อนอื่นต้องเลือกการ์ด เร็วเข้า แล้วก็เริ่มกันเลย ฉันได้เร็วมากอะเย้ แล้วฉันได้อะไรนะ ความเร็วปานกลางไม่เร็ว อะไรกันไม่จริง ไม่นะฉันได้ช้า เอมม่าหอยทากจะได้เวลากับลูกกวาดเปรี้ยวๆไปอีกนานเลย ฉันต้องเริ่มก่อน ถึงจะไม่อยากก็ตามอะ นี่คือลูกอมที่เปรี้ยวที่สุดไปเลย หน้าฉันต้องยุยี่แน่นอน ถึงจะดูน่ารักแต่ก็น่ากลัว เปรี้ยวจังเลย ฉันไม่อยากกิน แต่ก็มาลองสักหยดก็ได้ เอาไหม โอ้ยังเปรี้ยวอยู่ดี พวกเธอเป็นอะไรกันมันก็แค่ขนมนะเคสแล้วเข้า ใช่จริงด้วยมันก็แค่ขนมเท่านั้นเอง ฉันต้องลองมันด้วยความเร็วปานกลาง แล้วมันก็แค่ขนม ใช่แล้วแค่ขนม มันก็อร่อยดีนะโอ้ เอ้ย เคทเธอเต้นได้เจ๋งมากเลย ใช่แล้วแซกพูดถูก นี่มันชาวร็อกตัวจริง แซกเอาลำโพงมาแล้ว มาปาร์ตี้กันเลย นี่มันสนุกมาก เคทเธอเต้นได้เจ๋งจริงๆ เข้ากับดนตรีได้ดีมาก พวกเธอ นี่ฉันเปรี้ยวนะ ฉันไม่ได้เต้นอยู่ อะไรนะเธอพูดอะไรบางอย่างงั้นเหรอ เสียงเบสมันดังจนฉันไม่ได้ยินนะ โอ้ย ฉันหายแล้วล่ะ เมื่อกี้ฉันเป็นตะคริวเพราะความเปรี้ยวนะ ทำอะไรกันอยู่เต้นงั้นเหรอ ฉันทรมานอยู่นะ แซกลองเร็วเข้า โอ้จริงด้วย ฉันมีลูกอมเปรี้ยว ฉันลืมมันไปเลย ความเร็วของฉันคืออะไรนะ นี่ ต้องระวังกว่านี้ได้ไหมอะ ฉันเป็นลูกผู้ชายจริงๆ ฉันต้องดื่มมันให้หมดในครั้งเดียว หวังว่าจะไม่เป็นอะไรนะ เพราะฉันเคยกินเยลลี่รสเปรี้ยวๆมาตลอดเลย อร่อยจังเลย โอ้ไม่นะ ฉันเป็นตะคริวไปทั้งหน้าเลย เปรี้ยวมาก สาวๆ ฉันรู้สึกไม่ดี โอ้ยไม่เป็นไรนะ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้จริงด้วย ฉันมีกล่องปฐมพยาบาลแสนหวานอยู่ ตอนนี้ฉันฉีดน้ำเชื่อมแสนหวานหนึ่งเข็มให้เธอ แล้วแซกจะกลับมาหาเราอีกครั้ง แซกเป็นไงบ้าง ฉันไม่เป็นไรแล้ว ไม่อยากกินอีกนะ ใช่แล้วเขาเป็นแบบนี้เสมอ แอมม่าลืมไปว่าไม่ควรให้ช็อกโกแลตกับแซกนะ ฉันอยากกินมากกว่านี้ แล้วมันคืออะไร ว้าว ไอศครีมงั้นเหรอ เจ๋งจังเลย เดี๋ยวก่อน เธอต้องเลือกการ์ดก่อนนะ ดีจังเลยที่แซกจำได้ แล้วพวกเธอได้อะไรกัน ฉันได้ความเร็วที่สุดเลยอ๋อแต่ว่ามันดีหรือไม่ดีนะ ส่วนฉันได้ความเร็วแบบปานกลาง เป็นเรื่องดีที่เสมอเลย ส่วนฉันได้ช้ามากอะ เจ๋งไปเลย ฉันสามารถยืดเวลาแห่งความสุขได้ พวกเธอเห็นไหมว่าฉันโชคดีแค่ไหน ฉันสามารถกินไอศครีมได้นานเลย เอาช้อนมาแล้วก็เริ่ม มานี่เลยไอศครีมของฉัน โอ๊ยมันละลายแล้ว ไม่เป็นไร ไม่อร่อยอยู่ดีละ อยากกินกว่านี้ และตอนนี้ก็ค่อยๆเอาเข้าปาก แล้วก็ละลายอีกแล้วไม่เป็นไร โอ้ให้ตาย ตอนนี้ฉันต้องกินไอศครีมแบบเจ้าเหมียวแล้วเหรอไงเนี่ย ใช่แล้วฉันไม่ชอบกินแบบช้าๆเลย เอาล่ะเป็นไงเป็นกัน อร่อยจังเลยแต่ฉันอยากกินไอศครีมแบบแต่ไม่ใช่ช็อกโกแลตเชคนะ เคสเธอเริ่มได้ โอ้เย่ได้ความเต็มใจเลย ไอศครีมแสนอร่อยของฉัน อร่อยมากๆช็อกโกแลตโอ้ไม่เย็นจังเลยอะ ฉันไม่อยากป่วย งั้นเอาผ้าพันคอมาพันคอไว้ก่อน แบบนี้แหละจะได้ไม่เป็นหวัด อร่อยมากแต่เย็นจังเลย เหมือนสมองถูกแช่แข็ง ถ้าเรื่องนั้นสวมหมวกไว้ก็ได้ แบบนี้แหละคำสุดท้ายแล้วกินหมดแต่ก็ยังอุ่นอยู่ เจ๋งมากเอมม่าตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว โอ้จริงด้วยฉันไม่ได้กินไอศครีมของตัวเองเลย ตอนนี้แหละเดี๋ยวนี้ต้องรีบกินเร็วๆฉันตัดสินใจแล้วว่าจะกินจากโคนต้องอร่อยกว่าแน่นอน ใช้ช้อนมันน่าเบื่อนะดูนะ ฮึบ ดูสิ อะไรได้ยังไงกันเนี่ย ใช่แล้วฉันคือนักกินไอศครีมมืออาชีพนะแต่ว่ามันเย็นเกินไปแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนนะมีน้ำแข็งอยู่บนหัวของฉันงั้นเหรอ แย่ที่สุดเลยอะมันเกิดขึ้นได้ยังไงช่วยฉันด้วย เอาฉันออกไปที โอ้ยออกมาได้แล้วแต่นกคืออะไร พวกเธอไม่อยากจะช่วยงั้นเหรอ ช่างเธอกินต่อดีกว่า เอาตีมือกันหน่อยเธอก็ตีด้วยในที่สุดเราก็ได้เจลลี่แสนอร่อยละ เย้ตอนนี้มาดูการ์ดกันดีกว่า เย้ฉันได้ความเร็วที่สุดเลย ส่วนฉันได้ความช้าที่สุด ส่วนฉันได้ความเร็วแบบปกติเจ๋งเลย ฉันอยากเริ่มก่อนนะด้วยความเร็วปานกลาง เอาล่ะได้เวลาแล้ว โหเป็นเจลลี่ที่เจ๋งที่สุดเลยเด้งดึงมาก ตอนนี้ต้องรีบลองมัน อร่อยจังเลยอ่ะ ฉันชอบมากๆหยุดกินเจลลี่นี้ไม่ได้แล้ว พวกเธออย่าจ้องเคสสิเธอกำลังกินนะ อะไรเหรอ อ๋อมีเจลลี่ติดหน้าฉันด้วย เจ๋งมากนึกว่ากินหมดซะแล้วอีก งั้นฉันจะกินด้วยยังมีตรงหน้าผากอีกนิดนึง พวกเธอหยุดมองแบบนั้นได้แล้วเอมม่าเริ่มกินสิ เอาล่ะเยี่ยมเลยฉันอยากลองมันจะแย่อยู่แล้วแต่จะกินยังไงให้ช้าที่สุดอ๋อจริงด้วยหั่นเจลลี่เป็นชิ้นเล็กๆสี่เหลี่ยม แบบนี้เล็กๆเล็กกว่านี้อีก และจากนั้นก็เสียบไม้จิ้มฟันให้เหมือนคานาเป้เลย พร้อมแล้ว สวยจัง แถมวิธีนี้ก็ไม่เลอะมือด้วยและกินได้ช้ามากๆฉันไม่ต้องการไม้จิ้มฟันต่อไป อร่อยมากเลย โอ้ยเอมม่าระวังไม้จิ้มฟันหน่อยสิเธอเกือบยังเข้าตาฉันเนี่ย หยุดได้แล้วนะได้ยินไหมหยุดบ่นสักทีและกินของตัวเองสักทีนะ โอ้จริงด้วยต้องเริ่มกินแล้วล่ะทำยังไงให้เร็วที่สุดล่ะแล้วก็สะอาดกว่าเคสด้วยรู้แล้วต้องทำยังไง โดยไฟนี้ฉันสามารถละลายเจลลี่ให้เป็นน้ำได้ ละลายแล้ว สมบูรณ์แบบมากตอนนี้ต้องลอง แล้วก็อร่อยมากด้วยตอนนี้เราสามารถดื่มมันได้อย่างรวดเร็ว อร่อยจนต้องเลียนิ้วเลยมันทั้งอร่อยและก็หมดเร็วด้วย เธอกินแล้วกว่าฉันอีกนะ แล้วไงล่ะมันเจ๋งดี พวกเธอฉันไม่อยากให้พวกเธอเสียใจนะแต่ว่ามันคือหัวหอม คนที่โชคดีได้กินเร็วที่สุดละงั้นรีบเลือกการ์ดกันได้แล้ว เคท วันนี้เธอโชคดีมาก แล้วแซคได้ความเร็วปานกลางเจ๋งไปเลย แต่ของเอมม่าไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการช้ามากๆและเธอเกลียดหัวหอมด้วยอย่าร้องไห้นะอาจจะผ่านไปเร็วก็ได้นะ โอ้ยหัวหอมยังก็เป็นหัวหอมอะ ฉันไม่อยากกินเลยแต่ต้องค่อยๆกินทีละชั้นก็ได้ช้าๆด้วย ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะกินมันจริงๆนะ น่าขยะแขยง ฉันต้องกินอีกชั้นเหรอเนี่ย ชิ้นต่อไป ฉันเริ่มรู้สึกถึงหัวหอมแล้ว แถมยังแสบตาด้วยฉันอยากร้องไห้ ฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะเศร้าขนาดนี้จริงๆหรือเพราะเป็นหัวหอมนะ โอ้ใช่น่าสงสารจังเลยอะ เอมม่าเอาไปสิ ขอบใจนะแซค เอาคืนไปได้แล้ว
Thank you.
เออไม่ล่ะเก็บไว้เถอะ มันก็ได้ฉันจะทิ้งมัน แต่ว่าตาฉันแล้วต้องกินสินะให้เร็วที่สุด เอ้ย น่าขยะแขยงอะ ทำไมเราต้องกินหัวหอมด้วย มันทำให้ฉันรู้สึกทั้งป่วยทั้งกายและก็ทั้งใจ หน้าตาของพวกเขาแย่มากเลยแต่ฉันต้องกินด้วยงั้นเหรอแซคหน้าของเขากลายเป็นสีม่วงแล้วอะ ไม่เป็นไรฉันทำได้ฉันเป็นผู้ชายมันใกล้จะหมดแล้วล่ะตอนนี้ตาเธอเคท โอ้ไม่ฉันไม่ไหวแล้ว มันยากเกินไป โอ้ยฉันจะกั้นไว้ไม่อยู่แล้ว โอ้ยนี่มันเหม็นมากเลยหันไปทางอื่นได้ไหมเนี่ย เอาล่ะ ตอนนี้ฉันต้องจัดการหัวหอมแล้ว ด้วยความเร็วสูงสุด งั้นก็มาดื่มมันแทนกินแล้วกัน บางทีหัวหอมปั่นอาจมีรสชาติดีกว่าหัวหอมธรรมดา มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองดูกัน เปิดเครื่อง และก็พร้อมแล้ว เอาล่ะ ได้เวลาลอง สีสวยดีนะ และรสชาติล่ะ สิ่งที่สำคัญคือต้องกินให้เร็วที่สุด โอ้ไม่ น่าขยงฉันรู้สึกไม่ดี เคทเธอโอเคไหม ตื่นสิ เอมม่า เคทดื่มหัวหอมจนเอ๋อไปแล้ว แม่จ๋า เอมม่าช่วยด้วย โอ้ไม่นะ